การที่แมนยูอยากได้มัสไทเดลิกของไบเยิร์นนะครับมีการเปิดเผยว่ามี สาม ข้อหลักๆเลยที่แมนยูกังวลในเรื่องของมัสไทเดลิกนะครับในตัวของนักเตะรายนี้มี สาม ข้อหลักๆที่แมนยูกังวล มาดูกันหน่อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแสดงความสนใจในตัวมัสไทเดลิกกองหลังของไบเยิร์นนะแต่พวกเขามีข้อกังวลใหญ่ๆถึง สาม ข้อในตัวของมัสไทเดลิกนะครับ เดลิกเนี่ยตกเป็นข่าวว่าเริ่มไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองแหละเมื่อกลายเป็นตัวเลือกรองจากคิมมินแจแล้วก็ไดโยอุปาเมกาโนสื่ออย่างบิลนะครับบอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่มัสไทเดลิกเนี่ยจะย้ายออกจากถิ่นอาริอันเซรีนาเนื่องจากความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับกุนซืออย่างโทมัสทูเคิล แมนยูนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ติดตามสถานการณ์ของเดลิกแบบไม่ห่างโดยเฉพาะเอริกเทนฮากซึ่งเคยร่วมงานกับเดลิกทำให้เดี๋ยวนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ตามนักข่าวอย่างคริสโตเฟอร์มิเชลนะครับนักข่าวจาก Football News นะครับบอกว่าแมนยูกังวลเกี่ยวกับความฟิตของเดลิกนะครับ เดลิกเนี่ยพลาดการลงสนามไป สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการให้กับไบเยิร์นในฤดูกาลนี้ แล้วรายงานข่าวจาก Transfer Market นะครับบอกว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ เดลิกพลาดลงสนามไปมากถึง สี่สิบหก นัดให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยูเวนตุสแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิก นอกจากการบาดเจ็บแล้วแมนยูยังกังวลเรื่องของความเร็วของเดลิกด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคเมื่อต้องย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะว่าที่ลีกอังกฤษมีความเร็วมากๆมัสไทเดลิกยังมีสัญญากับไบเยิร์นจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับและหลังย้ายมาด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรเนี่ยเชื่อว่าไบเยิร์นเองพร้อมเรียกร้องมูลค่าในระดับเดียวกันถ้าต้องขายออกไปจริงๆนะครับโอ้โห มัสไทเดลิกนะครับ มี สาม ข้อหลักๆที่แมนยูกังวลในแข้งรายนี้ ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ ความฟิตนะครับความเร็วนะครับโอ้โหก็ต้องมาตามสถานการณ์เลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของมัสไทเดลิกนะครับเพราะว่าแมนยูชั่งใจอยากจะได้เหมือนกัน จุดๆนะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม